สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับเป็นผู้เขียนหนังสือสี่เล่มนี้แล้วก็ล่าสุดนะครับ วินัยนักเทรดนะครับวินัยนักเทรด วันนี้ชวนท่านคุยเรื่องของความรู้ที่ได้จากการเล่นหุ้นขาดทุนนะครับ สามล้านใน สิบแปด เดือนนะฮะ ได้แรงบันดาลใจมาจากจริงๆที่มานะมาจากเว็บเนี่ย The Freedom Trader นะครับ Profit with Protection เขามีคอนเทนต์ชื่อว่า How I Lost เอ่อ หนึ่งร้อย เค in Stock นะครับ และก็วิธีการหลีกเลี่ยงความผิดพลาด ห้า ประการ คือ ผู้เขียนนี่น่าจะเป็นชาวเวียดนามนะ ชื่อว่าอะไรนะคุณ เทอรี่ตรานนะฮะ เขาเป็นนักทุนสายพื้นฐานนะ นักทุนสายพื้นฐานเขาเป็นสไตล์วอร์เรน บัฟเฟตต์อะครับนี่เขาแนะนำตัวเองอยู่นะ เดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่งครับ Quick intro myself นะฮะ นี่ฮะ ประสบการณ์ สิบห้า ปีนะครับ แล้วก็เขาเป็น value investor ลงทุน ลงทุนระยะยาวนะครับ นี่นี่เป็นประเด็นนะที่ที่ผมอยากจะมา ปูพื้นฐานให้คุณได้ดูก่อนเป็นยังไงครับ เขาได้เล่าประสบการณ์ในช่วงแรกที่เขาขาดทุนนะ สิบแปด เดือนขาดทุนไป สาม ล้านนะฮะ อ่า จริงๆอ่ะ ก็ หน้าเว็บเมื่อกี้เขาก็ประมาณว่าเล่าประสบการณ์ตัวเองแล้วก็ อวดว่า แนวทางเขาอ่ะได้กำไรที่ประมาณนี้แหละ win rate แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะชวนให้ไป ซื้อระบบเขาอ่ะ <laughs> ประมาณนั้น เพียงว่าผมเห็นผมเห็นสิ่งที่เขา เขาพูดถึงเรื่อง ประสบการณ์ในอดีตเขาอะเลย คิดว่าอ่านแล้วมันน่าสนใจไงจึง จึงแปลแล้วก็เอามาสรุปให้คุณได้ฟังแล้วกันว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างนะฮะ เขาได้เล่าประวัตินะอย่างที่เขาจั่วไว้นะคือเขาเขาเคยขาดทุน จากการลงทุน หนึ่งแสน เหรียญนะครับก็ประมาณ สาม ล้านบาทเนาะ ในเวลา สิบแปด เดือนครับ เขา ได้สรุปว่าเขาพลาดเรื่องอะไรบ้างตอนที่เขาขาดทุน สาม ล้านนะครับมี ห้า เรื่องครับหนึ่งคือเขาบอกว่า เรียนรู้จากคนและความรู้ผิดๆนะครับ เขาบอกว่าไปสัมมนาครับจ่ายค่าสัมมนาถึง ห้าหมื่น ห้าหมื่น เหรียญเลยนะ เป็นคอร์สแพงครับแต่ปรากฏว่า เขาเอาไปใช้ไม่ work ครับไม่ได้เงินจริงเลย ขาดทุนไป หนึ่งแสน เหรียญใน สิบแปด เดือนเลยครับ เขาบอกว่า ความรู้ที่เขาได้จาก จากความผิดพลาดข้อแรกคือ จงไปเรียนรู้จากคนที่ ถึงถ้าถ้าเปิดคอร์สอะนะ จงไปเรียนคนที่เขา สำเร็จจริงดีกว่า จะมีโอกาสคือเหมือนกับ คนที่พิสูจน์ตัวเองว่า เทรดได้ได้เงินจริงอะเรียนจากคนนั้นดีกว่า ดีกว่าไปเรียนจากคนที่เป็นแค่นักสอนนะครับแต่ว่าไม่เคยลงมือทำจริงนะนี่ประสบการณ์นะบอกเนี้ย สอง ความผิดพลาดข้อสองคือว่าเขาเสี่ยงมากเกินไปครับ เขาใช้ leverage ครับ เขามั่นใจไม่ไม่สนใจบริหารความเสี่ยงครับนะฮะ ก็ จริงๆผมผมผมก็มองว่าอย่างนี้นะคือ คือจะว่าไปแล้วเนี่ย ทุกสูตรทุกระบบเนี่ยนะที่ที่สอนกันอ่ะมันก็ มัน มันก็มีแนวโน้มจะสำเร็จนะผมว่านะมันก็สำเร็จแหละ คือถ้าเอาไปใช้ผ่านกระบวนการ คือผ่านสิ่งที่เรียกว่า เอ่อ risk management อ่ะคือคือเขาลดความเสี่ยงเนี่ยบริหารความเสี่ยงบริหารเงินทุนอ่ะแต่ บางทีมือใหม่เข้าไปเนี่ย ไปเทรดแล้วก็เอา mindset ไปผิดไงนึกภาพปะ มือใหม่ที่เข้ามาเราจะเข้ามาในแบบที่ผมเขียนเล่มนี้นะฮะ คือ เราเข้าไปในแบบที่เป็นนักพนันแล้วเข้าไปในทัศนคติที่ที่มัน ที่ไม่เคารพความเสี่ยงเราอยากจะรวยเร็วไวๆเราเราก็หายความรู้ครับ เราก็หายความ ความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะดังนั้นเนี่ย พอคุณไปเรียนอ่ะถึงแม้ว่า ทฤษฎีนั้นจะดีเท่าไหร่ก็ตามนะมันไม่ถอดนะครับนึกภาพปะ เล่มนี้ก็บอกนะคือ มันอย่างนี้ สูตรสำเร็จในการเทรดมันจะมีส่วนประกอบ สาม อย่างใช่ไหมมี method มี management มี risk money management แล้วก็มีเรื่องของ psychology ใช่ไหมแต่แม้ว่าคุณจะเรียน method มาคือคนสอนคุณอ่ะ เขาบอกได้แค่ method นะครับ ส่วน money management กับ risk management เนี่ยหรือ psychology เขาบอกไม่ได้ครับเรื่องเนี้ย คืออาจจะมี สอนเรื่อง money management ด้วยแหละ position sizing เพียงแต่ว่า เชื่อเถอะ ถ้าคุณมาด้วยใจกระหายนะและถ้าคุณมาด้วยความ อยากรวยไวนะ คุณไม่สนใจหรอก money management น่ะคุณไม่ฟัง ผมเคยเป็นนะ <laughs> ผมเคยเป็น ผมไม่สนใจอ่ะ ผมคิดว่าถ้าสูตรมันใช่อ่ะ ถ้า setup มันใช่ กูจัดเต็มเลย กูซื้อจัดหนักเลย นั่นแหละครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณจะไปโทษว่า ลงคอร์สอย่างลงคอร์สแล้วเอาไปใช้แล้วขาดทุนอ่ะ มันก็ไม่เชิงว่าการสอนของเขาจะผิดนะ กลับมาดูเองว่าเราอ่ะใช้ถูกหรือเปล่า เราใช้ครบหรือเปล่า ที่สำคัญนะครับ ผมว่าการที่คุณเรียนคอร์สใหม่ๆทั้งคุณคุณยังใหม่อยู่นะ แล้วคุณเอาความรู้จากคอร์สไปเรียนแล้วคุณ <coughs> มันก็ จัดหนักเลยนะ ผมการันตีเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดจะขาดทุนฮะ เพราะว่า คุณจะไม่สนใจ risk management คุณจะไม่สนใจ psychology เลย ยังไงซะ ถึงแม้ว่าสูตรนั้นจะดีแค่ไหนก็ตามนะ คุณจะพลาด คุณจะแพ้ คุณจะขาดทุนฮะ เนี่ย การที่เขาบอกว่าข้อสองเขาเสี่ยงมากเกินไปแสดงว่า โอเคละไอสิ่งที่เขาสัมมนามา มันมันก็ยังมีดีอยู่ เพียงแต่ว่าเขาอ่ะอาจจะใช้ด้วยการ leverage มากเกินไปเพราะว่า mindset เขาผิดไง mindset ก็อยากรวยเร็วรวยไวไง ดังนั้นเนี่ย อย่างที่บอกไปคือในเล่มนี้คุณลองอ่านดูนะ คือประเด็นว่า method ดีแต่ถ้า mindset คุณอ่ะ เป็นลบนะเรียบร้อยครับ พังนะฮะ ข้อสามเขาบอกว่า ลงทุนตามอารมณ์ครับ อันนี้ก็นี่เป็นเรื่องของ mindset นะฮะ คือ เขาเทรด เพื่อ เพื่อต้องการความตื่นเต้นนะครับ แล้วเขาโฟกัสไปที่จำนวนเงินได้จำนวนเงินเสียมากกว่าไง คือโฟกัสว่าได้กี่บาทไม่ได้กี่ได้กี่เหรียญไม่ได้กี่เหรียญเนี่ย ซึ่งโอ้โหนะ คือถ้าคุณดูแล้วเนี่ย เคยผมเคยเป็นในอดีตนะ คือว่า โอ้เนี่ยกำไรกำไรได้ตั้งหลายแสนเนี่ย สองสามแสนเนี่ยอู้ ดาวรถได้ คันหนึ่งนะเนี่ยประมาณเนี้ยเราเราจินตนาการเป็น เป็นเปรียบเทียบเป็นสิ่งของได้ไงทำให้เรารู้สึกว่าเออมันมันมีความตื่นเต้นมันมีการกระตุ้นเราไง ทำให้เราทำความตามความรู้สึกถ้าขาดทุนมากเกินไปก็เนี่ย เจ็บปวดแล้วก็อยากจะหนีออกไปเงี้ย นี่คือนี่เป็นการ ลงทุนตามอารมณ์นะ เพราะว่าเรา หวั่นไหวไปตาม กำไรขาดทุนที่ได้มาครับ เขา บอกวิธีแก้ว่าถ้าคุณตื่นเต้น แล้วคุณลงทุนตามอารมณ์นะ หรือคุณตื่นเต้นไปตาม จำนวนเงินที่ได้ที่เสียนะ เงินก้อนนะ จงเลิกซะ เลิกโฟกัสที่จำนวนเงินครับแต่จง มองเป็นเปอร์เซ็นต์แทนครับว่า เออตอนเนี้ยคุณเสียหายกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตแบบเนี้ยหรือไม่ก็ คุณเสียหายเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ limit loss คุณอะ จำจำได้รู้จักปะคือถ้าคุณมี limit loss ที่ ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เงี้ย คุณก็อย่าไปดูว่า คุณ คุณเสียไปกี่บาทแต่ว่าดูเป็นเปอร์เซ็นต์แทนว่าเท่าไหร่มันจะทำให้ ใจคุณนิ่งมากขึ้นไงแต่แท้จริงแล้วผมว่าการที่เขา เทรดตามอารมณ์นะ ตัดสินใจตามอารมณ์นะมันเป็นเพราะอะไรรู้ไหมครับ ผมเดานะซึ่งผมคิดว่าใช่คือ เขาซื้อเยอะเกินไปครับ เขาใช้เลเวอเรจไง พอคุณเลเวอเรจนะ เงินคุณจะใหญ่มากพอเงินคุณใหญ่ปั๊บเนี่ย position sizing คุณก้อนใหญ่เกินไปความหวั่นไหวจะตามมาครับ พอความหวั่นไหวตามมานะแน่นอนฮะ คุณจะโฟกัสที่ผลลัพธ์อย่างเดียวเลย พังครับยังไงก็พังครับนะดังนั้นเนี่ย บางทีการมองที่เปอร์เซ็นต์อย่างเดียวมันก็ ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกจุดนะ แต่ มันควรเริ่มต้นมาจากการที่คุณ position sizing ถูกด้วย แบ่งเงินที่ถูกด้วยครับ ผมผมให้ง่ายๆนะคือถ้าถ้าถ้าเป็นหุ้นถ้าเป็นหุ้นเนี่ยนะ ถ้าพอร์ตคุณเล็กๆคุณก็ ซื้อสักห้าตัวตัวละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยแบ่งเท่าๆกันจบแต่ถ้าพอร์ตคุณมากๆหรือไม่ ถ้าเป็นสินทรัพย์ที่คุณคิดว่าอืมมันเสี่ยงเยอะเกินไปคุณก็จะแบ่งซอยซอยลงไปมากมากกว่าเดิมนะอาจจะเป็นตัวละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เงี้ยแล้วแต่ครับ อยู่กับ เงินในพอร์ตคุณใหญ่แค่ไหนฮะ เริ่มต้นจากการแบ่งเงินที่ถูกต้องก่อนและจากนั้นอ่ะ คุณค่อยมองเป็นเปอร์เซ็นต์แบบเนี้ยมันจะทำให้ ให้มุมมองคุณเป็นกลางแล้วก็คุณสามารถที่จะ ควบคุมอารมณ์ได้ไม่หวั่นไหวไปตามการกระตุ้นของการลบการบวกมากเกินไปนะฮะ สี่ครับเขาบอกว่า เขามีความคาดหวังที่ไม่สมจริงนะฮะคือ หนึ่งคือคาดหวังว่าตลาดจะต้องวิ่งตามที่ต้องการคือซื้อแล้วต้องกำไรอ่ะพูดง่ายๆนะ ซื้อแล้วต้องกำไรทุกตัวนะครับต้องการ win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ ต้องการปั้นพอร์ตให้โต ปีละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อย่างน้อยโตปีละเด้งปีละเด้งครับเนี่ยเป็นความคาดหวังไม่ไม่สมจริงนะ และเชื่อว่าตัวเองต้องทำได้แน่นอนจึงขยันครับยิ่งขยันยิ่งทำงานหนักเพื่อที่จะ ทำให้ได้ผลงานตามเป้าครับ หลักการก็คือเขาใช้หลักการนี้ว่า ซื้อที่จุดต่ำสุด ขายที่จุดสูงสุดครับโอ้นี่เป็น เป็นความพยายามที่โคตรยากเลยนะฮะ เห็นไหมครับ mindset มีปัญหา mindset มีปัญหามากคือ position sizing ไม่ถูกต้องแล้ว ยังมีความต้องการซื้อที่อยู่ต่ำสุด ขายจุดสูงสุดอีกผมว่าเละครับยังไงก็เละฮะ แล้วยังต้องการปั้นพอร์ตให้โตปี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกนี่ mindset พังล้วนๆเลยครับ mindset มาแบบ มือใหม่ทุกคนเป็นอย่างเงี้ยฮะส่วนใหญ่นะผมตีว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างเงี้ย mindset แบบ คิดว่าตลาดหุ้นมันเป็นห้างสรรพสินค้า มันเป็นแหล่งขุมทรัพย์ที่มือใครยาวสาวได้สาวเอาครับเละเละ ไม่แปลกใจฮะถึงเป็นขนาดนี้ฮะ ความรู้เขา เขาก็ได้รู้ว่าเออจริงๆอ่ะ บัฟเฟตนะ พอร์ตโตเฉลี่ยนี่บัฟเฟตน่าจะประมาณสัก ลงทุนมา สี่สิบห้าสิบ ปีเนาะ พอร์ตโตเฉลี่ยปีละ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองครับ กองทุนของคุณจิมซิมมอนเนี่ยนะ พอร์ตโตปีละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอง ดังนั้นเนี่ย ต้องตั้งความหวังให้สมจริงครับ การมาครั้งใหม่เขานะ เขาต้องการให้พอร์ตโตปีละ สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้น แล้วก็ win rate ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ พวกนี้คือคือความคาดหวังสมจริงนะ win rate ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นความคาดหวังสมจริง ผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สูงเกินไปนะคือถ้าคุณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย พอร์ตคุณจะต้องโตในระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ <laughs> จริงผมมองผมมองในสัดส่วนนะคือถ้า ถ้าคุณ <coughs> เป็นนักเทรดสายสายถือนะ ซื้อแล้วถือเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับก็เนี่ย เป็นค่ามาตรฐานคือว่า ความคาดหวังมาตรฐานที่คุณควรจะทำได้นะคือ พอร์ตโตปีละ สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเป็นเป็นฐานเลยเนี่ยโตเท่านี้แหละ คุณจะได้สบายใจใช่ไหม win rate เอาสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอฮะหรือไม่ก็ถ้ามากกว่านั้นได้ขึ้นดีครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ว่า ถ้าเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปก็ถือว่าเวอร์ไปหน่อยนะฮะมันมันมันเป็นความคาดหวังที่ไม่สมจริงเลยนะฮะ ข้อสุดท้ายคือว่าเขาไม่รู้ว่าตัวเองซื้อไป ซื้ออะไรไป คือเขารู้แต่ชื่อหุ้นรู้แต่ชื่อย่อครับแต่ไม่รู้ว่า มันทำมากินคือไม่รู้จักพื้นฐานว่าทำอะไรครับนะ รู้แต่เทคนิคแต่ไม่สนใจพื้นฐานชัดนะครับ คนนี้เขาไปเรียนรู้ จากคอร์ส ห้าหมื่น เหรียญเนี่ย เป็นคอร์สเทคนิคนะฮะคอร์สเทคนิค ก็คือ คอร์สเทคนิคที่สอนให้ซื้อที่จุดต่ำสุด ขายที่ราคาสูงสุด เป็นสไตล์ คาดเดาอนาคตครับผมเดานะว่าเนี่ยเป็นอย่างเนี้ยแล้วก็ พอพอเป็นสไตล์ที่คุณคาดเดาอนาคตนะว่าจะต้องเนี่ยถึงลงถึงระดับนี้ต่ำสุดแล้วเนี่ยใช่แน่นอนเนี่ย ตัวเลขนี้บอกเลยใช่อย่างนี้แหละใช่อ่ะ สูงสุดที่สูงสุดระดับสูงสุดเนี่ยตรงนี้ระดับตัวเลขใช่เลยเนี่ยแบบเนี้ย ถ้าคุณเรียนมาสไตล์นะผมว่า มือใหม่ มือใหม่ทุกคนจะมีความเชื่อว่าทฤษฎีแม่งเป๊ะมากกูเลเวอเรจเลย กูมาจิ้นเลยเนี่ยทฤษฎีใช่เนี่ย ซื้อเนี่ยแหละครับ พังแน่นอนฮะพังแน่นอนแบบนี้สไตล์นี้ ด้วยความที่ เขาเจอแบบนี้จึง จึงเปลี่ยนครับเปลี่ยนจากเทคนิคพูดง่ายๆนะ เปลี่ยนจากเทคนิคไปเป็น พื้นฐานครับไปไปลงทุนสายพื้นฐานสไตล์ วอร์เรน บัฟเฟตต์นะฮะ คือคุณต้องซื้อธุรกิจไม่ใช้ซื้อแค่ตัวย่อนะฮะ ต้องดูประวัติการทำงานในอดีตแล้วก็ดูอนาคตก่อนลงทุนต้องเลือกหุ้นให้ดีครับคุณภาพ ทางพื้นฐานที่ดีซื้อในมูลค่าที่เหมาะสมนะครับ แต่ถึงกระนั้นนะผมตั้งข้อสังเกตนี้ว่า ไม่ว่าคุณจะลงทุนนะคือ จะ วี ไอ หรือเทคนิคนะ จะดูพื้นฐานหรือกราฟเนี่ย สามารถรวยและเจ๊งได้เหมือนกันนะนี่นี่เป็นเรื่องจริงนะฮะ รวยได้ เจ๊งได้ครับ คือถ้าคุณจะบอกว่าแหม ต้องลงทุนทางพื้นฐานตรงนั้นถึงจะรวยผมไม่ใช่อ่ะ ถ้ามันรวยจริงผมว่าคน คนไม่มีสติสติบอกว่าคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันล้มเหลวหรอก ผมไม่เชื่อว่านักเทรด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดจะจะ day trade กันทุกคนหรือจะเล่นเทคนิคทุกคนไม่มีฮะ ส่วนใหญ่จะมาสายพื้นฐานด้วยซ้ำไปแต่เห็นไหมครับทำไม เขาเลือกลงทุนสายพื้นฐานทำไมยังขาดทุนอยู่แสดงว่ามันไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวสไตล์หรอก ทั้งพื้นฐานทั้งเทคนิค เจ๊งได้เหมือนกัน และก็รวยได้เหมือนกันครับเพียงแต่ว่าคุณจะต้อง มี mindset ที่ถูกต้องหนึ่งอะ mindset การเทรดที่ถูกต้องการลงทุนที่ถูกต้องครับหนึ่งนะ คุณต้องมองการลงทุนหรือการเทรดแบบทำธุรกิจครับพวกนี้คุณต้องดูเรื่องของ win rate ดูเรื่องของ risk reward ดูเรื่องของ expectancy ต้องเข้าใจเรื่องนี้ฮะ ที่สำคัญคือ คุณต้องรู้จักบริหารความเสี่ยงครับบริหารเงินทุน position sizing risk management ต้องรู้จักครับ มีการวางแผนมีกลยุทธ์และมีวินัยครับตรงนี้ สำคัญกว่านะครับ คือ เล่มนี้ผมบอกว่า ไอ้สูตรกลยุทธ์การเทรดมันมันมีความสำคัญแค่นี้ผมไม่ได้คิดเองนะมันมันเป็นของคุณเอ่อด็อกเตอร์ฟานเคทาบบอกว่าอะไรนะ พื้นไอ้กลยุทธ์อ่ะมันมีความสำคัญเพียงแค่ กี่เปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ ที่เหลือมันเป็นเรื่องของการบริหารความเสี่ยงเป็นเรื่องของ สภาพจิตใจความเชื่อทัศนคติเนี่ยสำคัญมากกว่านะฮะ ดังนั้น ถ้าคุณ มัวแยกแยะว่า ต้องพื้นฐานเท่านั้นถึงจะรวย ต้องถือยาวอย่างนี้เลยผมว่า มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมอ่านงานของคนที่สำเร็จนะโดยเฉพาะ Market Wizard ชัดเจนแล้วว่า แต่ละคน หลายคนเล่นสั้นด้วยซ้ำไป day trade ซ้ำไปรวยได้ บางคน swing trade นะเล่นไม่ยาวเลยเนี่ยกำไร สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็รวยได้ครับ ดังนั้นปัจจัยสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่า เล่นสั้นหรือยาวหรือสไตล์ วี ไอ ถึงจะรวยมันไม่ใช่หรอก อยู่ที่ตรงนี้ฮะอยู่ที่นี้ฮะ เนี่ย คุณต้องปฏิบัติต่อมันแบบทำธุรกิจครับ คุณต้องบริหารความเสี่ยงให้ดีครับบริหารเงินทุนให้ดีแล้วก็มีกลยุทธ์มีแผนและมีวินัยฮะ ถ้ามีพวกนี้ผมว่าสไตล์ไหนก็รวยได้ครับ แนะนำลองอ่านเล่มนี้ดูนะฮะ อ่ะอีกอย่างผมเคยเขียนในเล่มนี้ของผมครับความรู้หุ้นมูลค่าล้านบาทนะครับ แล้วก็นักเทรดฮีโร่นี่บอกว่า learning curve ของการเทรดเป็นยังไงนะฮะ นี่ฮะนี่เป็น ความรู้ห้าข้อที่ได้จากการเล่นหุ้นขาดทุนสามล้านในสิบแปดเดือนนะครับก็เป็น ประสบการณ์ของคนที่เคยล้มเหลวมาและเขาก็วิเคราะห์ว่าเขา ล้มเหลวเพราะอะไรครับเท่าที่ผมจับ ประเด็นได้คือว่า เขามี mindset ที่ผิด หนึ่งนะ เขาไม่มีการบริหารความเสี่ยงครับ แล้วก็เขามีความคาดหวังที่ไม่สมจริงฮะ ฮะก็ลองเอาไปคิดต่อดูนะครับนี่เป็นแค่เคสนะกรณีตัวอย่าง ผมเป็นแบบนี้แหละครับในในอดีตผมเป็นเหมือนเขาเลยฮะผมเป็นเหมือนเขาเลย ดังนั้นการอธิบายของเขาเนี่ยอธิบายเรื่องราวเขาเนี่ยก็เป็นการเอาประสบการณ์ตัวเองมาเล่าให้ฟังนะฮะ เท่านี้นะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ